อะไรเป็นเหตุผลที่เปลี่ยนจากคนที่ไม่ลงมือทำไปเป็นคนที่ลงมือทำ
เกินคาดครับคุณกิ๊กสอนจากประสบการณ์จริงๆ มันไม่ได้มาจากทฤษฎี
การที่เราอ่านหนังสือเยอะๆ มันช่วยได้แต่มัน take time ครูกิ๊กนำทุกอย่างขมวดเข้ามาแล้วก็ให้เราใช้ได้ง่ายๆ ใน1วันอะ
ทำให้รู้ว่าการบริหารเวลาก็คือการบริหารพลังงานของเราเอง
มันทำให้เราจัดกรอบความคิดได้ง่ายมากขึ้น
เห็นตารางชีวิตตัวเองชัดเจน
วันเดียวรู้สึกว่าแก้ปัญหาเราได้
ตัวฟังก์ชันที่คุณกิ๊กทำโน้ตฮาวขึ้นมาเนี่ยมันดีทุกตัวเลย
ทำให้เรามีเวลาอยู่กับตัวเองได้มากขึ้น
นำเทคนิค Pomodoro ไปใช้ได้ แล้วก็เขียน Time Blocking
และมีการให้ทำ workshop ฝึกทำในห้องด้วย
เราคิดแล้วเราไปทำถ้ามันผิดพลาดเราหาทางแก้แล้วกลับมาทำซ้ำ
พี่กิ๊กให้เรื่อง mindset จะทำอะไรก็ทำไปก่อน
ก็เลยรู้จุดแล้วว่าเอ้ยเราต้องเริ่มตรงไหนที่ผ่านมาไม่รู้ว่าเราจะเริ่มตรงไหนก็เลยไม่ได้ทำ
ถ้าคุณเลือกที่จะลงทุนหนึ่งสิ่งอะให้เลือกลงทุนกับการบริหารจัดการเวลามันจะสามารถบรรลุเป้าหมายได้ทุกเรื่องในชีวิต
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าฉันมีเวลาไม่มากพอ
มีไอเดียค่อนข้างเยอะไม่รู้วิธีในการจัดการ
ไม่ต้องลังเลครับ
คอร์สเนี้ยครับทำให้เราสามารถ manage เวลาได้ทำให้เรามีเวลามากขึ้น
เอาไปใช้ได้กับทุกอาชีพ แล้วก็เหมาะกับทุกคน
นั่นแหละคุณต้องมาครับ